ซิโนฟาร์ม คืออะไร ซิโนฟาร์ม ซินาฟาร์ม หรือชื่อจริงคือ บีบโคฟ ซิโนฟาร์มมาจากชื่อบริษัท บริษัทนี้มีสองแลบหนึ่งที่อยู่ที่ปักกิ่ง อีกที่อยู่ที่อู่ฮั่น ล่าสุด อย.ได้ขึ้นทะเบียนวัคซีน ซิโนฟาร์ม ของปักกิ่ง ซึ่งซิโนฟาร์มเป็นวัคซีนโควิด สิบเก้า อีกยี่ห้อหนึ่ง โดยมาจากรัฐบาลจีน เป็นหนึ่งในวัคซีนที่องค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ ขึ้นทะเบียนให้สามารถใช้ได้ในกรณีฉุกเฉินเช่นเดียวกับ ไฟเซอร์ หรือ โมเดอร์นา และยี่ห้ออื่นๆ ซิโนฟาร์ม ฉีดที่ไหนบ้าง ซิโนฟาร์มได้รับการอนุมัติ และมีการฉีดใน สี่สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก และถือว่าเป็นวัคซีนที่ผลิตจากชาติตะวันออกยี่ห้อแรกที่ได้รับการยอมรับ ถูกใช้งานมากเป็นอันดับสี่รองจาก ไฟเซอร์ โมเดอร์นา และแอสตราเซเนกา ซิโนฟาร์ม เป็นวัคซีนประเภทไหน เป็นวัคซีนประเภทเชื้อตาย Inactivated เช่นเดียวกับ ซิโนแวค ซิโนฟาร์ม ฉีดกี่โดสสองโดส ห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์ ประสิทธิภาพเป็นอย่างไร จากที่ทดสอบในระยะที่สามรวมถึงผลการทดสอบทางคลินิกโดยซิโนฟาร์มเอง ระบุว่ามีประสิทธิภาพอยู่ราวๆ เจ็ดสิบเก้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ป้องกันการป่วยรุนแรงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเจอกับสายพันธุ์แอฟริกาใต้ ประสิทธิภาพลดลงเฉลี่ย หนึ่งจุดหก เท่า สายพันธุ์อื่นๆรอการทดสอบ อาการข้างเคียง อาการข้างเคียงที่อาจพบได้ทั่วไปคือ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย ปวดบริเวณที่ฉีด เคยมีรายงานโดย ดับเบิลยู เอช โอ ถึงอาการไม่พึงประสงค์ร้ายแรงสองครั้ง อาการมักปรากฏใน หนึ่งถึงสอง วันหลังการฉีด ข้อกำจัดในการฉีด ซิโนฟาร์มห้ามฉีดในผู้ที่มีอาการแพ้รุนแรงจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครั้งก่อนก่อนห้ามฉีดในผู้ที่มีอาการแพ้ส่วนประกอบของวัคซีนห้ามฉีดในผู้ที่มีอาการภูมิแพ้อย่างรุนแรงห้ามฉีดในผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามฉีดในผู้หญิงที่อยู่ระหว่างตั้งครรภ์ห้ามฉีดในผู้ที่มีไข้หรืออุณหภูมิในร่างกายสูงกว่า สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสคาดว่าจะนำเข้ามาในประเทศไทย จำนวน หนึ่ง ล้านโดส ภายในเดือนมิถุนายน ย้ำว่าเป็นวัคซีนทางเลือก ไม่ได้รวมกับวัคซีนจากทางรัฐบาล ในส่วนราคายังรอสรุปกันอยู่ เนื่องจากรอกำหนดการ และปริมาณที่แน่นอนก่อน และจัดแผนกกระจายต่อ